ในส่วนหนึ่งเราอาจจะรู้จักนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 4 แล้วนะครับ ก็อาจจะมารู้จักกับท่านสังฆราชปาลกัวด้วยนะครับ ซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยจะเป็นในคราวที่ทั้งสองพระองค์ก็เป็นนักบวชทั้งคู่นะครับ ในหลวงร.4ในครั้งนั้นเนี่ยครับท่านเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎสมมุติเทววงศ์ครับ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าท่านเนี่ยรู้จักกันตอนที่อยู่วัดสมอรายนะครับ แล้วก็ท่านปรกัวอยู่วัดคอนเซปชันข้างๆนี้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านเจอกันก่อนหน้านั้นนะครับ ครั้งนั้นเนี่ยท่านปรกัวดูแลวัด เซนต์ยอแซฟนะครับอยู่ที่อยุธยา ถ้าคนไหนเคยไปอยุธยาเนี่ยจะมีโบสถ์สวยๆนะครับอยู่ใต้อยุธยาสีชมพูครับใกล้ๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ โบสถ์นั้นเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของท่านเซนต์ยอแซฟครับ คราวที่รู้จักกันเนี่ย ท่านปรกัวเนี่ยเดินทางไปพระพุทธบาทครับ ครั้งนั้นเนี่ยท่านแต่งหนังสือชื่อเล่าเรื่องกรุงสยามนะครับ ภายหลังไปพิมพ์อยู่ที่ ฝรั่งเศสด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้เล่าว่าท่านเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอกันนะครับ ในวันที่ 16 มีนาคม 2377 ครับ เจอกันตอน 4 โมงเย็นนะบอกละเอียดขนาดนั้นนะครับ ในหนังสือบอกว่าราว 4 โมงเย็นเนี่ยสังฆราชปรกัวเดินทางไปยังมณฑปพระพุทธบาท พบกับสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎประทับอยู่บนแท่นภายในศาลาใหญ่แห่งหนึ่ง กำลังบัญชาการผู้คนทำงาน คนของพระองค์บอกเราให้หมอบลง แต่เราก็ไม่ได้กระทำครับ เพราะว่าธรรมเนียมคริสต์การยืนเนี่ยก็เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งเหมือนกัน จริงๆการยืนของพุทธเนี่ยครับก็เป็นการแสดงความเคารพนะครับ เหมือนว่าเขาบอกว่าเวลามีผู้ใหญ่เข้ามาในที่ประชุมเนี่ยครับเขาให้ลุกขึ้นรับนะครับ พระพุทธเจ้าเสด็จมาในที่ประชุมคนที่นั่งอยู่ลุกขึ้นรับหมดครับ การยืนก็เป็นการแสดงความเคารพอย่างหนึ่งทางพุทธด้วยเหมือนกัน
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เป็นความลับที่เป็นสิ่งจริงๆก็คือว่า ท่านทั้งสอง มีความสนใจร่วมกันคืออะไร คือการค้นหาความจริง อันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าความเป็นนักปราชญ์เนี่ย บางคนอาจจะเก่งเรื่องนี้บางคนอาจจะเก่งเรื่องนี้แต่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการค้นหาความจริง ความจริงเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ เรารู้ว่าทางศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์เนี่ยมีความแตกต่างกัน นะครับศาสนาคริสต์มีการพูดถึงพระเจ้าศาสนาพุทธมีการพูดพระเจ้าแต่การไปการหลุดพ้น แต่จริงๆแล้วนี่ก็คือความจริงที่ค้นหาตอนนี้คนที่เป็นนักปราชญ์เนี่ย จะเป็นนักปราชญ์เราจะรู้ได้ไงว่าทำเรียนปราชญ์คือยังไงอันที่หนึ่งไม่ใช่พอพูดถึงพระเจ้าเฮ้ยไม่ต้องพูดพระเจ้าไม่มี พอพูดถึง การนิพพานเฮ้ยไม่ต้องพูดต้องเอาจากพระเจ้าอย่างเดียวนั่นแปลว่าไม่ใช่นักปราชญ์แต่ทั้งสองท่านเนี่ยมีความเห็นที่ตรงกันคือว่าอะไรท่านเปิดใจฟังซึ่งกันและกัน นะครับรัชกาลที่4นะครับท่านที่ในที่อาจารย์เล่าท่านก็อ่านไบเบิลท่านก็รู้ว่าไบเบิลนี่บอกอะไร นะครับรัชกาลที่ท่านปรกัวท่านก็ศึกษาในเรื่องที่เป็นเรื่องของเมืองไทยเรื่องของศาสนาท่านก็เปิดใจว่างว่า เป็นเพื่ออะไรเพื่อเป็นการที่เรียนรู้ซึ่งกันทั้งสองทั้งซึ่งกันและกัน นะครับนั้นสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นก็คือว่าการที่เราทำตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นอยู่ที่ความเชื่อ แต่ในสิ่งที่ยืนยันว่าสิ่งที่ต้องสองทำเนี่ยเป็นสิ่งที่นักปราชญ์ทำเป็นสิ่งที่ประเสริฐเราดูจากอะไรฮะ เราดูจากสังคายนาวาติกันที่สองสังคายนาวาติกันท่านที่เป็นพุทธท่านอย่าไปรู้มันคืออะไรแต่คือการที่มาทบทวน เรื่องราวนะครับในทางศาสนาคริสต์ก็บอกว่า เราเริ่มเปิดหน้าต่างให้ลมภายนอกเข้ามาในศาสนาจักรแต่สังคายนาวาติกันที่สองเนี่ยซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ปีประมาณ 2508 สิ่งที่ออกมานะครับมีสังคายนาวาติกันที่ออกมาเนี่ยเราพูดเรื่องเสรีภาพในการนับถือศาสนา
ในงานนี้ได้มีการจัดนิทรรศการเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในส่วนหนึ่งของนิทรรศการนี้ก็ได้มีการจัดแสดงเรื่องราวที่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับศาสนาคริสต์ในช่วงสมัยของพระองค์ท่านนะครับโดยความสัมพันธ์ระหว่างรัชกาลที่ 4 กับศาสนาคริสต์เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่พระองค์ท่านทรงผนวด อยู่ที่วัดราชาธิวาสหรือวัดสมราย โดยการที่มีการเชิญ มิชชันนารีนะครับมาสอนวิทยาการและภาษาให้แก่พระองค์ท่าน เริ่มต้นจากการที่ได้ส่งคุณพ่อดักซึ่งเป็นชาวเวียดนามเนี่ยนะครับมาสอนรัชกาลที่4นะครับในขณะที่ บวชเป็นพระนะครับ สอนภาษาละตินทีนี้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการรู้จักมักคุ้นกับพระคุณเจ้ายังบัพติสปาเลกัวนะครับก็ได้เชิญพระคุณเจ้าเนี่ยในขณะนั้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดคอนเซปชันก็มาสอนทางภูมิศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์รวมถึงภาษาฝรั่งเศสและภาษาละตินให้แก่พระองค์ท่านนะครับก็เป็นจุดเปิดความสัมพันธ์ของรัชกาลที่ 4 กับพระคุณเจ้าปาเลกัวซึ่งแนบแน่นยาวนานนะครับจนถึงขนาดว่าในขณะที่พระคุณเจ้ามรณภาพนะครับในปีคริสตศักราช 1862 นะครับภายหลังจากที่งานเสร็จสิ้นแล้วนะครับรัชกาลที่ 4 ได้ทรงมีพระราชเลขา มาถึงบรรดามิชชันนารีบอกว่าท่านเป็นมิตรที่สนิทสนมและจริงใจของพระองค์ท่านตลอดระยะเวลา 28 ปีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระองค์ท่านกับพระคุณเจ้าปาเลกัวนะครับตลอดช่วงรัชสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยได้มีการส่งพระราชสารของพระองค์ท่านนะครับไปเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาชาติรวมถึงได้มีการส่งพระราชสารนะครับไปยังสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่9นะครับโดยครั้งแรกเนี่ยพระคุณเจ้าปาเลกัวได้ ถือราชสารฉบับนี้เนี่ย ไปถวายให้แก่สมเด็จพระสันตะปาปานะครับจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ได้มีการส่ง คณะทูตไปยังฝรั่งเศสและในขณะนั้นเองนะครับคณะทูตก็ได้เดินทางไปเข้าเฝ้า สมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ 9 แล้วก็ได้มีการถวายเครื่องราชบรรณาการพร้อมกับพระราชสารซึ่งณปัจจุบันนี้ พระราชสารและก็เครื่องราชบรรณาการนะครับก็ยังถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีที่ ห้องสมุดวาติกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับของความสัมพันธ์อันดีซึ่งทำให้เป็นเครื่องแสดงว่าพระมหากษัตริย์ของสยามเนี่ยนะครับตั้งแต่อดีตเป็นต้นมาได้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูคริสตศาสนาและก็บรรดาคริสตชนที่อยู่ในอาณาจักรของพระองค์ท่านเป็นอย่างดีตั้งแต่อดีตเป็นต้นมานะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยืนยันถึง สายสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับพระคุณเจ้าปาเลกัวนะครับแสดงออกมาผ่านทางงานศพของพระคุณเจ้าปาเลกัวนะครับซึ่งทางรัชกาลที่4เนี่ยได้ทรงมีพระกรุณาพระราชทานสิ่งของจำนวนมากนะครับมาร่วมเป็นเกียรติใน งานศพของพระคุณเจ้านะครับและภายหลังจากนั้นเนี่ยบรรดามิชชันนารีได้นำแหวนประจำตำแหน่งของพระคุณเจ้านะครับไปมอบให้กับ รัชกาลที่4นะครับเพื่อเป็นเครื่องแสดงถึงไมตรีจิต ของเพื่อนนะครับที่สนิทต่อกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรัชกาลที่4ก็ได้ทรงมี พระราชเลขาขอบคุณมาในโอกาสครั้งนั้นนะครับสิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์อันดีตลอดระยะเวลา 28 ปี ของรัชกาลที่ 4 และพระคุณเจ้าปะเลอกัวนะครับดังนั้นแล้วจึงถือได้ว่าเหตุการณ์เหล่านี้ในช่วงเวลานี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่เราจะมาระลึกถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับศาสนาคริสต์ในเมืองไทยนะครับและรวมถึงการอุปถัมภ์ค้ำชูของบรรดาพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ในราชวงศ์จักรีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจึงต้องขอบคุณบริบททางประวัติศาสตร์ที่นำเราให้ได้มารู้จักครับกับเหตุการณ์สำคัญในครั้งนี้